โอเคมาโอเคแล้วมาครับรถเร็วได้ที่102จากเชียงใหม่ไปทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ ลืมแบบไปอย่ามี635มาด้วยนะจะได้ไล่201มาก่อน201มาก่อน635มาติดกันนะครับโอเค คิดไว้ครับ แหมไม่มีของขึ้น คือว่า203นะครับโอ้โหง่วงเลยคราวนี้
ที่สถานีกลางหน้าที่สถานีกลางหน้าที่สถานีกลางหน้าตรวจสอบสัมภาระของท่าน
พี่ครับสวัสดีครับ
ที่ยัง
สวัสดี
มา
ผิดปกติ
ครับ
28พรุ่งนี้มาไหม
นี่นะคะขบวนรถจากที่สถานี
พรุ่งนี้มา
มาเหรอพรุ่งนี้นะ28นะ
อ่า
มาเหรออย่าเจอกันอย่าเจอกัน
เออ
กลางที่อภิวัฒน์ที่โสพัฒนา
ผมนั่งโต๊ะนอนนะอันท้าย
เออเออ
ต่อด้วยนะคะ ขบวนนี้มาจากสถานีกลางหน้าตลาดส่งรถโดยสารที่สถานี
เฮ้ยอย่าลืมบอกใจพี่นะ
ชุมแสงสถานีกลางน้ำโดยสาร
ไม่ต้องปูเตียงไม่ต้องง่าย
ฮะ
นครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปค่ะ
ไม่ต้องปูเตียงเอาแบบนั่ง
กี่คนละมากี่คน
คนเดียว
เอาคนเดียวอยู่เตียงล่างเตียงบน
ข้างบน
เตียงบนถ้าเตียงล่างเขาจะนอนเราก็เขาต้องปูดิ
อ๋อเหรอ
เออถ้าเราอยู่เตียงล่างนะ ก็ปูให้เตียงบนได้แต่นี่ว่าเราอยู่เตียงล่างเตียงบน ถ้าเตียงล่างเขาจะนอนล่ะทำไงอ่ะ
อ๋อเหรอ
เราต้องขึ้น แต่เขาไม่พลุกพล่านเลยนะ รถนอนอ่ะผิดแล้วจ้ะ ซื้อตั๋วว่าผิดแล้วแพงแต่ทำอะไรไม่ได้เลย
อ๋อ อย่ารอทางรถท้องถิ่นนะครับอย่ารอ โอเคแล้วครับ รถเร็วที่102ครับ โอเคแล้วครับมารถเร็วในที่102นะครับ ก็ ให้รถท้องถิ่น402ไปดี102ตามหลัง โอเค